สิ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะทุกคน นี่ มันคือต้ม ต้มหมู ซี่โครงหมูอ่อน ใส่ เม็ดเดือย แล้วก็ถั่วดำ เนี่ย เราก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เราคิดว่ามันน่าจะอร่อย เราคิดว่ามันน่าจะอร่อยอยู่นะ ต้มไปสักพักเปื่อยหมดแล้วแหละ เอาผักใส่เลย ผักใส่เหมือน ทำต้มจืดเหมือน เหมือนต้มซุปอะ ทุกคน เพราะว่ามันน่าจะอร่อย น่ากินไหม เนี่ยทุกคน ใส่ซี่โครงอ่อน นี่ แต่ไม่มีเห็ดหอม นี่ทำคล้ายๆต้มข้าว ข้าวต้มใส่ซี่โครงหมูอ่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากข้าวมาเป็น เม็ดเดือยกับถั่วดำ แล้วก็ กระเทียมเจียวซะหน่อย ดูซิจะอร่อยถึงใจขนาดไหน ชิมก่อน ในเนี้ยมีคานออยู่ก้อนหนึ่ง แล้วก็เกลือนิดนึง ก็ได้อยู่นะทุกคน รสชาติก็โอเคอยู่นะ เนี่ย ตักให้ดู แล้วก็จะกินอย่างนี้เลย กิน กินแทนข้าว กินแทนข้าว คิดซะว่าเรากินข้าวต้ม แต่มันมาใน รูปแบบของ เม็ดเดือยต้มนะทุกคน เม็ดเดือยต้มถั่ว เม็ดเดือยต้ม ถั่วใส่ ซี่โครงอ่อนหมู โอเคจ้า กินได้